เคยรู้สึกไหมคะว่าบางวันหน้ามันเยิ้ม แต่บางจุดกลับแห้งลอก ถ้าคุณมีทั้งสองอาการนี้ แสดงว่าคุณอาจมีผิวผสม มาฟังเคล็ดลับดูแลผิวผสม ให้ผิวสมดุลและสุขภาพดีกันค่ะ ผิวผสมคือการที่ใบหน้ามีทั้งผิวแห้งและผิวมันอยู่ร่วมกันค่ะ ในส่วนของ T-zone ก็จะเป็นหน้าผาก จมูกและคาง มักจะมันเยิ้มง่าย ส่วนแก้มมักจะแห้งลอกเป็นขุยนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดผิวผสมมีหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรม ฮอร์โมน สภาพอากาศ หรือแม้กระทั่งการใช้สกินแคร์ที่ไม่เหมาะสมก็มีผลค่ะ และวิธีดูแลผิวผสมให้สุขภาพดี 1. คือการล้างหน้าวันละ 2 ครั้งด้วยผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน 2. ใช้สกินแคร์แยกตามสภาพผิว ในส่วนบริเวณ T-zone ที่เป็นผิวมัน ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคุมความมัน อย่างเช่น Anti Acne Perfect Skin บริเวณแก้มที่มีผิวแห้ง แนะนำให้ใช้มอยเจอไรเซอร์อย่างเช่น Rebalance Q10 และทาครีมกันแดดที่มี SPF 30 ขึ้นไปทุกวันนะคะ 3. คือการออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะ ใครที่มีผิวผสมไม่ต้องกังวลไปนะคะ แค่ดูแลให้ถูกวิธี ผิวก็จะสวยสุขภาพดีไม่ไกลเกินเอื้อม ผิวของคุณให้ eitanic ดูแลนะคะ